แต่คนหมดแรงอยู่บนเรือนี่
SunitJo Travel Channel นะครับ อืม อันนี้ เป็นหอยแมลงภู่นะฮะ ที่ น้องเต้ยนะครับ นักดำน้ำสกูบ้านะครับ เขาไปขูดใต้เรือมานะฮะดูครับ
มีคนถามเขาเก่ง
แหม อยู่ที่ไหนไม่อยู่ไปอยู่ใต้เรือครับ ชอบมาเกาะจริงนะครับสำหรับไอ้พวกหอยพวกเพียงพวก ไอ้ หอยนางรมเนี่ยฮะ เรือถ้าจอดนานมันจะมาเกาะทันทีนะครับ นี่ครับ
ที่น้องจังไหน
โอ้ยเพียบเลยครับ ประมาณสามโลได้นะครับเนี่ย อันนี้เอามาเฉพาะตัวที่พอกินได้มีเนื้อนะแต่ตัวไม่ก็ทิ้งไปครับ นี่ครับ ก็เรียกว่าหอยแมงภู่นะครับ หอยแมงภู่ เนื้อออกสีส้มๆนะฮะ ดูครับเยอะไหมครับ
พี่มันถามว่าพูดเรื่องอะไร เราขอ โดเรมอนคนที่ดี
ฟินเจออะไรบ้าง
โน วิตา
เจออะไรบ้าง
ฮะ
เจอปลาป่ะ ปลาสีอะไร
มีปลานิโม่ไหม
เจอเมีย
เจอปลานีโม่ป่ะ
นี่ครับเกาะทะลุ
การ์ตูนอะการ์ตูนอย่างนี้
จุ่มน้ำหน่อย
โปรโมทนะ
มันไปเกาะ มันชอบมาเกาะเรือนะหอยพวกนี้นะ ที่อื่นมีไม่เกาะ
แล้วทำให้เรือเราผุอะ
เรือมันก็
ถ้าได้เข้ากับนิวซีแลนด์นี่
มันจะมันจะวิ่งไม่ออก
นะ
พอมาเกาะเรือเรือจะวิ่งไม่ออกนะฮะ อันนี้ประมาณสามโลนะฮะนี่นะเดี๋ยวผมจะพาไปแกงนะครับ
อัดเสียงอยู่แม่
เดี๋ยวจะพาไปแกงใส่ สับปะรดนะ ใส่กะทินะฮะ
ไปไหนต่อ
โอเคนะครับ
ไหนจบกับบ้านเราสิเหนื่อยแล้ว
ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ สวัสดีครับ